แนวข้อสอบการสรุปเหตุผลเชิงตรรกะในข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ คนที่อาศัยอยู่ในชนบทจะมีร่างกายแข็งแรง นายแดงมีร่างกายแข็งแรง ฉะนั้นกอไก่นายแดงอยู่กรุงเทพ ขอไข่นายแดงอยู่ชนบท คอควายนายแดงชอบเที่ยวชนบท งองูยังสรุปแน่นอนไม่ได้ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ยังสรุปแน่นอนไม่ได้นะครับ จากสมมติฐานระบุชัดไว้ว่าคนที่อาศัยอยู่ในชนบทจะมีร่างกายแข็งแรง นายแดงมีร่างกายแข็งแรง พิจารณาข้อสรุปถ้าจะสรุปให้สมเหตุสมผลเป็นไปได้ ข้อสมมติฐานจะต้องเพิ่มคำว่าคนทุกคนที่อาศัยในชนบทจะต้องมีร่างกายแข็งแรง และข้อขอไข่ระบุว่านายแดงอาศัยอยู่ในชนบทจึงสรุปได้ว่านายแดงมีร่างกายแข็งแรง แต่สำหรับข้อสรุปข้อกอไก่ ข้อขอไข่และข้อคอควาย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสมมติฐานจึงเป็นไปได้ไม่สมเหตุสมผล เพราะนายแดงมีร่างกายแข็งแรง ไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ชนบท เพราะว่าสมมติฐานไม่ได้ระบุชัดว่าคนทุกคนที่อาศัยอยู่ชนบทจะมีร่างกายแข็งแรง นายแดงอาจจะอยู่จังหวัดใดก็ได้ และไม่ได้อยู่ในชนบท ข้อสรุปจึงควรสรุปว่ายังสรุปแน่นอนไม่ได้ คือข้ององูเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ส่วนข้ออื่นไม่ใช่คำตอบนะครับ